สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อย่าลืมนัดนะเถยห่วงนะจุ๊บจุ๊บ พรุ่งนี้สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบนาฬิกาอัยการนำนายอัจฉริยะหรือธัญเทพหรือระเนศหรือโรจน์ทวีเรืองรัตนพงศ์ ส่งฟ้องต่อศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาในข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไม่ยอมพิมพ์มือเป็นผู้ต้องหา รายงานข่าวแจ้งว่า หากนายอัจฉริยะไม่มาตามนัดส่งฟ้องศาลพนักงานอัยการจะขออนุมัติออกหมายจับทันที แฮชแท็ก คดีขี้หมา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าอยากให้ต่อต่อไลฟ์สดให้เหมือนที่มันไลฟ์สดทำข่าวลุงบ้างจังนะ เอาแบบทุกสถานการณ์เลยนะ่ะต่อต่ออัดลูกพี่ของเองจะได้ดังสมใจถัดมานะครับบอกว่า หนีเลยพี่เถยอย่ายอมเรามันคนฉลาดตำรวจตามไม่ทันหรอกไลฟ์สดด่าด้วยเอาเลยเอาให้สุด อย่าหยุดเดี๋ยวเสียชื่อเถย หนูเชียร์แปะนะถัดมานะครับบอกว่ารอรอจะได้ใส่รองเท้าไรไปนอแปะถัดมานะครับบอกว่าดูท่าทีแล้วนะป้าตำรวจอาจจะต้องตบแมลงวันรอน่ะเพราะพี่แกงานรัดตัวยุ่งไปหมดวงเล็บเรื่องของชาวบ้านน่ะนะแกเป็นผู้เสียสละคดีชาวบ้านสำคัญต้องมาก่อนส่วนคดีตัวเองจิ๊บจิ๊บ ยกหูเดี๋ยวรู้กัน ท่านประทุนมาเองถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะรอดูคนเก่งขี้ฟ้องถัดมานะครับบอกว่าอยากให้จำวันผิดจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า ชื่อเยอะจังกลัวตั้งชื่อลูกหลานซ้ำชื่อมันต้องจดจำไว้ถัดมานะครับบอกว่า ป้ายานรู้ทุกเรื่องของเถยหรือป้ายานมีอะไรกับเถยนะถัดมานะครับบอกว่าเราต้องเชียร์ไม่ให้พี่เถยไปใช่ไหมป้าถัดมานะครับบอกว่าอย่าให้พี่เถยมานะครับจะได้โดนหมายจับจุกรูจุกรู ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับแตนของข้าใครอย่าแตะชัดช้าไอ้เถยมึงนี่กล้ามากทำให้ยายแตนของข้าตกใจ หน่อยแน่ มึงกล้าว่ายายแตนทำผิดผีพาชัยพลหนีหรือ ไอ้เวรถ้วยตะไล แตนไม่ต้องศูนย์นิ่งไว้สวยๆเรื่องถกสิ้นด่ากับมันน่ะ ผักบุ้ง ต้องฆ่านี่ ถึงจะสมน้ำสมเนื้อไอ้เถย เสียดายถ้าฟ้องมันแถวฝรั่งเศสได้ จะจัดให้มันสักดอก หน่อย กล้าอ้างโพสต์กูนะไอ้เถย พวกมึงน่ะสองคนนี่ไอ้เถยกับไอ้ห้อย เป็นเหี้ยอะไรฟะ ขยันแคปโพสต์กูไปฟ้องกันจัง เกรงใจ ไอ้หมื่น ลูกกรูบ้างนะ ดูหน้ามันบูดอย่างกับตูดลิงแสน ผักบุ้งพร้อมรอแตนของข้า ยักคิ้วมาแพรบเดียว จะจัดให้มันเป็นเถยทั่วไทยเลยนะคอยดูสิ ไอ้หมาหนังกลับ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า คดีฟ้องเท็จด้วยป้าแตน จัดให้มันจังหนับไปเลย ถัดมานะครับบอกว่าพวกที่ดีแต่ปาก มาว่าป้ามหาภัยไม่เคยช่วยอะไร สูงสุดที่รักของเอง มาแหกตาดูนี่ แค่อวยกันเองอยู่ในหลุมและตีโพยตีพายคนที่ไม่รักลุงของเองน่ะ มันช่วยอะไรได้เหรอ นอกจากช่วยให้คนหมั่นไส้เพิ่มขึ้น ถัดมานะครับบอกว่า ขยันหาเรื่องชาวบ้านก็ป้ากูละ ถัดมานะครับบอกว่า แกคงอยากฟ้อง หยุดนะคะป้าแตน แต่กำไรขายผ้าแต่ละวันกับค่า YouTube แต่ละเดือนน่ะ จะพอจ่ายค่าทนายไหม ถัดมานะครับบอกว่า ตกหลุมรักป้าบุหลันละเด้อ ทั้งแซบทั้งคัน ถัดมานะครับบอกว่า ป้าระวังเถยกับห้อย มันแอบหลงรักป้า หัวปักหัวปั๊มนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า รอให้แตนยักคิ้วยกฟ้อง เรื่องโพสต์บริจาคด้วย แตนก็ไม่ยักคิ้ว ให้ทนายภูธรสักที คราวนี้น่ะ หวังว่าแตนจะไม่เล่นบทนางเอกที่พร้อมให้อภัยอีกนะคะ จัดหนักๆบ้าง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อยากให้ลุงกับทนายสมเกียรติ ฟ้องกลับคนช่างฟ้อง คนที่บอกช่วยเหลือตั้งค่าผิดหรือเปล่า ให้ลุงเอาค่าฟ้องมาพัฒนาหมู่บ้านกกอก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คราวที่แล้ว ก็ทนายนั่นล่ะ ไม่ให้ฟ้องกลับ ทีนี้เป็นไงล่ะ เขาก็ได้ใจ เพราะเขารู้แล้วว่าไม่กล้า ถัดมานะครับบอกว่าต้องโทษคนที่พาลุงไปฟ้องครั้งแรก เพราะรู้ดีว่าอัดเป็นยังไง
ลุงก็เชื่อฟังเขาถัดมานะครับบอกว่าเพราะครั้งแรกมีคนพาลุงไปฟ้องอัดตั้งแต่นั้นมาอัดก็ฟ้องลุงไม่หยุดถัดมานะครับบอกว่า เห็นลุงมีเงินเขาทำเป็นขบวนการระวังไว้ด้วยเผื่อมีคนคิดแบบนี้ถัดมานะครับบอกว่าเสียเวลาฟ้องเก็บเงินไว้พัฒนาบ้านเราดีกว่าคนสติแตกไปแล้วโบราณว่าอย่าไปยุ่งกับคนบ้าอย่าว่าคนเมาถัดมานะครับบอกว่าฟ้องมันบ้างก็ดี คนไม่มี สามัญสำนึกอย่างทะแนะถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ เขาคงตั้งหน้าตั้งตาฟ้องลุงกับป้าอย่างเดียวน่ะมันบ้าไปแล้วถัดมานะครับบอกว่ามันอยากลองของถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเห็นด้วยถัดมานะครับบอกว่า เราขอให้ลุง ถอนฟ้องส่งข้อความไปไม่ทราบได้อ่านไหมเพราะเราเดานะว่า ต้องเดือดร้อนแน่ๆน่ะทั้งๆที่เราไม่รู้ประวัติอัดถัดมานะครับบอกว่าทนายบางคนก็เป็นคนประเภท เยาะหมากัด กันประมาณนั้นน่ะถัดมานะครับบอกว่า จะถอนหรือไม่ถอนฟ้องคนคนนี้ก็ฟ้องอยู่ดีแหละถัดมานะครับบอกว่าจริง ตอนไปฟ้องเขาน่ะยกทีมไปฟ้องเขาพอเขาเอาคืนหายหัวหมดเลยระยำแท้ถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่ค่ะเอาเลยค่ะ ไหนๆลุง ทำเพื่อชาวบ้านอยู่แล้วค่ะถัดมานะครับบอกว่า ปล่อยให้เวรกรรมตามสนองคนพวกนี้เองความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลอย่างนี้ครับ คุยกันขำๆจากคนสบายใจ เมื่อวานคุยเรื่องเซียนเหยียบเมฆมีคนสงสัยมากมายว่าเขียนเพื่ออะไรเช่น ท่านบุหลัน ท่านมาดามลาเต้ท่านธนันและท่านอื่นๆผมเขียนเพราะรักทนายลุงกับป้าอยากให้เป็นแบบข้อหนึ่ง คือช่วยด้วยใจไม่แอบแฝงแบบบางข้อ ท่านษิทราเหมาะสมมากกับคดีจับแพะคือใช้วิธีลุยเป็นกันเองเฉียบคมทันเกมต่อพวกสร้างเท็จ เราท่านก็ทราบดีว่าลุงพลไม่ได้อุ้มน้อง ถูกยัดเยียดข้อหา จากพวกใหญ่โต ด้วยหลักฐานซูเปอร์แมนที่ ไม่มีในโลก อ่อนจริงๆคดีลุงพลน่ะต้องท่านษิทราเหมาะสมมาก ส่วนทนายรัชพล ชอบที่ท่านพูดจาเรียบร้อยดีทำงานดีมีระเบียบ สำหรับทนายสมเกียรติท่านเป็นกันเองผมยังเคยโพสต์ชมท่านขึ้นปก แต่ระยะหลังๆท่านไลฟ์สดตำหนิและด่ากราดหลายครั้ง ห้ามโน่นห้ามนี่ โดนทั้งลุงยูทูบเบอร์และคนเขียนบทความซึ่งอาจเขียนใช้คำแรงไปจริงๆ ผมอ่านแล้วอย่างสะดุ้ง ท่านสมเกียรติน่าจะเอ่ยชื่อไป แต่พอพูดเหมารวมจึงกระทบทุกคน สำหรับผมเขียนนุ่มๆให้กำลังใจลุงป้าและ เอฟ ซี ตลอดมา ส่วนการวิจารณ์หรือเสนอข่าวเจาะลึกนับร้อยๆคดี ทุกคดีดังไม่เคยได้ยินว่ามีทนายเจ้าของคดีท่านใดออกมาบ่น คนแรกที่เป็นแบบนี้คือท่านสมเกียรติ แถมไลฟ์สดด่าเหมารวมด้วย ผมขอติติงนิด มีท่านถามว่าอยากเปลี่ยนทนายหรือไง สำหรับผมไม่เคยคิด ทนายทั้งสามคนเหมาะสมแล้ว ส่วนใครจะคิดก็เรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับผม ผมอยู่หลายกลุ่มแบบลอยตัว ดีก็ชม ไม่ดีก็เฉย หรือตินิด ทั้งชีวิตไม่เคยยึดติดกับใคร มีเพื่อนรักเป็นพันตำรวจเอกคนเดียว เพื่อนที่เหลือแม้ยศใหญ่กว่าหรือน้อยกว่าก็แค่เพื่อนธรรมดา คนอื่นที่ผมรักเช่น มิตร เพชรลา ชัยยา อาจารย์ทูล แม่ผ่องศรี หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ท่านมหาจำลอง ท่านปวีณา ท่านอภิรัตน์วงเล็บเศษแดง แล้วสิ้นสุดที่ลุงพล ทนายที่ชอบมีท่านษิทรา ท่านรัชพล และทนายหญิง จึงเรียนให้ทราบ เขียนเพลินยาว หน่อยนะ เบื่อไหม สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ